สี่ยายช้างพังชราเดินช้าในบ้านป่า ยายคำมูลยาย
ช้างพังสี่ยายสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องเจริญเชิญชมครับ วันนี้แวะเข้ามาดูยายคูนกับยายคำแพงครับ แวะที่ดงต้นมะม่วงของยายในจุดเส้นทางเข้าบ้านป่ายายยังไม่เข้าบ้านป่าทัทีเดียวครับ แวะมาจุดนี้ครับ น้องควานก็เลยต้องมาบอกยายว่าเข้าไปในบ้านป่าได้แล้ว เดี๋ยวตามยายเข้าไปดูในบ้านป่าครับยายคำแพงกับยายคูน
แม่น้ำแควน้อยไหลผ่านชีวิตชราก็เบิกบานกินหญ้าใบไม้ริมทางชีวิตนี้ยังสำราญ เดินช้าๆเวียนกันไปใต้ร่มเงาไม้ไม่
ตอนนี้น้องควาน พายายเข้าไปสู่ บ้านป่ากันครับ ถึงจุดป่าไผ่แล้วครับยายอยู่ใน เขตแดนที่เป็นเขตกั้นระหว่างบ้านป่ากับป่าไผ่ในจุดแรกครับ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นดงมะขาม ด้านขวามือก็เป็นป่าไผ่ในพื้นที่ ด้านล่างของบ้านป่าแปลงสี่เหลี่ยมนั่นแหละครับ สี่ด้านของบ้านป่าก็จะติดคลองด้านหนึ่งครับ ติดแปลงไผ่ซะสามด้าน <laughs> ไผ่ที่เราปลูกก็เป็นไผ่ซามอนครับ เราจะปลูกเอาไว้สำหรับการ ทำธุรกิจขาย ต้นไผ่ครับ ก็ไม่อนุญาตให้ยาย มาหักมาโค่นมาทำลายครับ เพราะสิ่งนี้ก็จะเป็น สิ่งที่เราเอาไว้ จำหน่ายแล้วก็ขายแล้วก็ มาดูแลยายนั่นแหละครับ ก็จะอนุญาตให้ยายได้กินบ้างครับ กินใบได้บ้างกินหน่อได้บ้างในจุดที่ อยู่ติดกับ บ้านป่าเลยก็จะไม่ห้ามสักทีเดียว รู้ครับว่าแปลงไผ่ เป็นขนมหวานที่ยายชอบ <laughs> ยายก็จะชอบกิน ในสิ่งที่เราไม่ให้กินหรือห้ามนั่นแหละครับ อะไรที่มีอยู่เยอะๆในบ้านป่าครับไม่ว่าจะเป็นหญ้า บาน่าครับ หรือหยวกกล้วยต้นกล้วยที่กองมาให้ยาย ยายจะไม่ค่อยกินครับ <laughs> จะเข้ามากินไผ่ก็เป็นเรื่องปกติครับก็ไม่ได้ห้ามยาย ตอนนี้ถึง จุดที่เป็นสัญลักษณ์ของบ้านป่าละครับ ก็คือต้นคางต้นนี้ครับ กับต้นยางนาข้างหลังยายคูนแวะเข้าไปด้านขวามือครับ เพื่อจะไปหาต้นยางนาของยาย ส่วนยายคำแพงครับเดินตรงไปที่ต้นมะม่วงที่กระท่อมน้องควานฝั่งซ้ายมือที่ติดกับคลองครับ ยายน่าจะไปหาเก็บมะม่วงกิน ถ้าเดาไม่ผิดครับยายคูนน่าจะ ไปยืนพิงต้นยางนา <laughs> รู้ครับรู้พฤติกรรมของยาย รู้กิจวัตรประจำวันของยายครับว่ายายจะทำอะไรบ้าง <laughs> ถนนเส้นนี้ก็เป็นถนนแบ่งเขตแดนระหว่าง บ้านป่ากับแปลงไผ่ด้านขวามือครับที่เราเดินมาเมื่อกี้ ต้นคางใหญ่เลยทีเดียวครับตรงนี้ครับถัดไปด้านซ้ายมือก็จะเป็นต้นยางนา เดินตรงไปครับที่จะเลาะกับ ต้นปีบเล็กตรงนี้ไปก็จะเห็นยายคูนยืน พิงต้นยางนาแน่นอน เดี๋ยวไปดูกันครับว่าผมทายถูกไหม
เสียงนกร้องเป็นเพื่อนใจอยู่ในป่าไม่มีใครไกลชีวิตชราก็ยังงาม ยังคงสุขแม้ยามผ่านสี่ยายช้างเดินร่วมทางใต้ฟ้ากว้าง
ถ่ายไม่ผิดครับ <laughs> ถ่ายไม่ผิด ยายมายืนพิงต้นยางนา
ยังเบิกบาน
ในท่ามกลางเสียงนกกระแตวแต้วแวดล้อง ธรรมชาติที่นี่ครับอุดมสมบูรณ์สดชื่น เป็นธรรมชาติ ล้อมรอบด้วยต้นไม้เขียวขจี ทุ่งหญ้าบาน่า ดงมะขาม ลานข่อย และต้นยางนาของยายคูน <laughs> ยายคูนมาถึงต้นยางนาแล้วก็ จะยืนนิ่งนิดนึงครับ ไม่สนใจครับด้านหน้าเป็นยังไงแต่ด้านหลังขอใช้ขา แตะๆกับต้นยางนาก่อนละกัน ยายจะชอบใช้ ท้ายของยายครับบั้นท้ายของยาย พิงไปที่ต้นยางนา ยายอาจจะขัดขานิดหนึ่งครับ หรือไม่ก็ ขัดบั้นท้ายนิดหนึ่ง ใช้งวง โยกตัวอาจจะหักกิ่งไม้แถวๆนี้ครับ ไว้ขัดฟันขัดไปตามซอกตามหลืบของยาย ยายจะยืนนิ่งกับต้นไม้ใหญ่สักพักเพื่อ คลายเหนื่อยครับยายเดินมาก็เหนื่อยอยู่ <laughs> ผมเองไปเดินตามถ่ายยายก็เหนื่อยอยู่เหมือนกันลงห้วยครับ ยายก็คงเหนื่อยด้วยครับเพราะยายตัวใหญ่ มาดูยายในบ้านป่ากันครับ
ยายคำแพงยายคูนเคียงเดินเรียงตามทางเปล่งเสียงในความสงบของป่าเขียวมีความสุขที่แท้จริงแม่น้ำเย็นล้างใจให้ผ่อนคลายชีวิตนี้ไม่
เมื่อกี้ผมโยนท่อนไม้เล็กๆให้ยายครับ
ร่มเงาไม้คุ้มครองทุกอย่าง
บอกให้ยายขัดฟันให้ดู ถ้าบอกแล้วยายจะไม่ค่อยทำครับ แต่ก็ไม่บังคับยาย แต่ถ้าเวลาว่างๆดีๆ อากาศดีๆนะครับ บรรยากาศที่ยายครึ้มฟ้าครึ้มฝนยายมี ความรู้สึกที่ดียายก็จะหยิบกิ่งไม้ครับมาขัดฟันเล่น แต่ตอนนี้ยายอยู่กับพุ่มของต้นข่อย อาจจะค่อมตัวขัดซอกหลืบซอกขาของยายครับ
เดินช้าๆเรียงกันไปใต้ร่มเงาไม้ไม่หวั่นไหว เสียงนกร้องเป็นเพื่อนใจอยู่ในป่าไม่มีใครไกลชีวิตชราก็ยังงาม ยังคงสุขแม้ยามผ่านสี่ยายช้างเดินร่วมทางใต้ฟ้ากว้าง
ต้นยางนาครับสมัยก่อนก็จะเป็นสัมปทานของยายคูนกับยายขมูล
ยังเบิกบาน
<laughs> แต่ตอนนี้ครับยายคูนกับยายขมูลก็จะมีที่ใหม่ครับเป็น ป่าข่อยต้นข่อยแถวๆฝั่งขวามือที่เห็นนั่นแหละครับ ยายคูนเองครับเพิ่งมาก็ไม่เห็นใครมาสัมปทานจุดตรงนี้ก็เข้ามาอยู่ครับ ด้านหน้าของต้นยางนาต้นนี้ครับก็จะเป็นต้นประดู่มาเล2ต้น3ต้นด้านหน้านะครับถัดไปก็จะเป็นต้นข่อยกับต้น จามจุรีครับ ยายก็จะอยู่จุดนี้ครับ ต้นยางนาเองเป็นต้นไม้ที่ใหญ่มีปุ่มด้วยยายก็จะชอบขัดตัวต้นนี้ แล้วก็จะเดินเลยไปที่ต้น ประดู่มาเลหรือว่าต้น จามจุรีของยายนั่นแหละครับเดี๋ยวตามไปดูยายกันครับ
ลมพัดเบาเบาผ่านใบไม้สายลมรักมาสัมผัสใจ ยามแสงแดดลับลงจากฟ้าชีวิตนี้ก็ยังอิ่มใจสี่ยายช้างเดินเรียงราย ทุกอย่างก้าวดูสบายในป่าใหญ่ไม่มีวุ่นวายชีวิตนี้ยังคงงดงาม เดินช้าๆเรียงกันไปใต้ร่มเงาไม้ไม่หวั่นไหว เสียงนกร้องเป็นเพื่อนใจอยู่ในป่าไม่มีใครไกลชีวิตชราก็ยังงาม ยังคงสุขแม้ยามผ่านสี่ยายช้างเดินร่วมทางใต้ฟ้ากว้างยังเบิกบาน
เลยจากประดู่มาเลขวามือครับซ้ายมือก็จะเป็นต้นจามจุรี นะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือฝั่งนี้ครับก็จะเป็นต้นข่อยที่ยายชอบเก็บกินครับ ด้านหน้าก็จะเป็นกระท่อมอาหารเรือนอาหารครับ เห็นยายมาลีกับยายขมูลอยู่ตรงนั้นครับ เดี๋ยวไปดูยายกันอีกทีหนึ่ง
ลมพัดเบาๆผ่านใบไม้สายลมรักมาสัมผัสใจ ยามแสงแดดลับลงจากฟ้าชีวิตนี้ ยังอิ่มใจ สี่ยายช้างเดินเรียงราย
ยายจะเดินเลือกต้นไม้ของยายได้ทุกต้นครับไม่ว่าจะเป็นต้นเล็กต้นใหญ่ต้นที่เป็นพุ่มหรือว่าต้นที่มีใบให้เก็บกิน
ทุกอย่างก้าว สบาย ในป่าใหญ่ ไม่มีวุ่นวาย ชีวิตนี้ยังคงงดงาม
เดินไปตรงไหนก็เจอต้นไม้ของยาย ยายก็จะหยุด นะครับ โอบกอดพิงใช้งวงสัมผัส ขัดตัวเล่นดินอยู่กับต้นไม้ของยายนั่นแหละครับ ความสุขของยายในบ้านป่าเมื่อมาถึงแล้วครับ ไม่มีการผูกข้อเท้า ไม่มีการ ให้ยายอยู่กับที่จุดใดจุดหนึ่ง ให้ยายเดินได้ครับ แต่ก็จำกัดในเรื่องของการเดินเฉพาะอยู่ในบ้านป่าเท่านั้นนะครับ ห้ามออกนอกบริเวณบ้านป่า <laughs> ถ้าเข้าแปลงไผ่ก็อาจจะต้องมีการไป ประท้วงครับว่าข้ามแดน <laughs> จุดตรงนั้นจุดห้ามเข้าครับ เป็นดินแดนต้องห้าม ก็จะมีการประท้วงนิดนึง จากการสังเกตนะครับ ยายจะชอบยืนพิงกับต้นไม้ นะครับ จะพิงในลักษณะของเอนพิง หรือว่าใช้บั้นท้าย ยืนพิงนะครับ หรือเอาศีรษะไปพิง ก็ เป็นการพิงของยาย เสร็จแล้วก็ขัดตัว ยายคูนขัดตัวจะไม่ใช้เวลานานครับ เราจะไม่ค่อยขัดเยอะเหมือนยายมาลีกับยายคำมูล ขัดพอเป็นพิธีครับ ครั้งสองครั้งก็จะหยุด <laughs> ส่วนยายคำมูล กับยายมาลีครับ ขัดแล้วขัดอีก ขัดแล้วขัดเล่าครับ ขัดจน ต้นไม้โยกเลยก็ยังไม่หยุดเลยครับบางที จากต้นยางนามาต้นจามจุรีครับ จากต้นจามจุรี ยายเดินตรงไปที่เรือนนอน ไม่ใช่ครับ เรือนอาหาร ช่วงนี้พูดผิดบ่อยครับ ต้องขออภัยทุกท่านด้วย <laughs> ยายเดินไปเรือนอาหารครับ ก็จะไปหายายขมูลกับยายมาลี อยู่จุดนั้นครับ ไปดูว่ายายจะไปทักยายขมูลกับยายมาลี ขออยู่ด้วยคนหรือเปล่า หรือจะไปในจุดบ่อน้ำของยาย ยายมีพื้นที่หลายจุดครับที่ยายสัมปทานเอาไว้ <laughs> ตอนนี้ตามยายไปครับ ตามติดชีวิตยายคูนกัน
ยายคำมูลอุ่นไอรักดวงใจ พักผ่อน ยายมาลีมีสุขคุกอย่าง
มาหายายมาลีจริงๆด้วยครับ
ยายคูณเกื้อ
แต่ต้องผ่านด่านยายขมูลไปก่อนว่ายายขมูลจะให้อยู่หรือเปล่า
ไม่ทุกข์
<laughs> ยายมาลีส่งเสียงแล้วครับ
ยายคำแพงแข็งแรงนอน
ยายมาลีส่งเสียงละ ยายคูณก็เข้าไปพัวพันละ ยายอ้วนครับเห็นละ เห็นยายมาลี ส่งเสียงเดินมายายคูณก็เข้าไปคุยกับยายอ้วน <laughs> สามยายจะงอนกันแบบนี้ครับเป็นธรรมชาติที่อยู่ในบ้านป่า ช่วงหลังๆก็จะดีขึ้นครับไม่ทะเลาะกัน ไม่ทะเลาะกัน ยายคูณเดินไปปาดหน้ายายอ้วนนิดหนึ่งครับ <laughs> เพื่อให้รู้ว่ามาแล้วนะ ส่วนยายมาลีครับด้านหน้าตรงนี้ยายมาลีจะไม่ค่อยชอบยายคูณครับ อาจจะไม่ใช่ว่าไม่ชอบครับแต่ว่าอาจจะไม่คุ้นเคย เพราะว่ายายมาลีเองชอบที่จะ อยู่ สงบสงบเดี่ยวๆไม่มีใครมารบกวน ไม่มีใครมา คอยแตะ ตัวแตะงวง หรืออยู่ใกล้ๆครับยายจะคุ้นแบบนั้นมากกว่าเพราะยาย จะชอบเดินกินเล่นดินเล่นฝุ่นแล้วก็ขัดตัว จะมียายคำมูลครับอยู่ใกล้ๆยาย มาลีตลอดยายคำมูลจะอยู่ด้านหลังคอยปกป้องครับตอนนี้ยายคูณ เดินไปอยู่ด้านหลังแล้ว ยายคำมูลก็บอกยายมาลีว่ามา ยายมาทางนี้ดีกว่า เดี๋ยวให้ยายคูณเขาอยู่ตรงนั้นกัน นะเราไปดีกว่า <laughs> เพราะว่าเราไม่อยากจะ ทะเลาะกับ ยายคูณให้ปล่อยยายคูณอยู่ตรงนั้นแหละ ยายจะงอนกันครับยายไม่เดินก็เอาหลังชน <laughs> จุดตรงนี้ครับจะเป็นบ่อน้ำของยาย คำมูลกับยายมาลียายคำมูลกับยายมาลีจะเล่นบ่อน้ำจุดตรงนี้ครับ เล่นน้ำเล่นดินโคลนเสร็จแล้วก็จะไปขัดตัวในหลายๆต้นไม้อยู่แถวๆนี้ครับ ส่วนยายคูณเองก็จะมีบ่อน้ำด้านซ้ายมือฝั่งนี้ครับ ยายก็จะไปเล่นบ่อน้ำของยายฝั่งนี้เหมือนกัน ในจุดตรงกลางระหว่างเรือนอาหารและบ่อน้ำของยาย ตอนนี้ยายคำมูลมาปลอบ ยายมาลีครับว่า อย่ากลัว <laughs> ดูยายคำมูลปลอบยายมาลีครับ
โอ้ช้างพังสี่ยายสุขใจไหมสบายกาย พื้นป่ากว้างใหญ่ไร้ทุกข์คลายเรื่องวุ่นวาย ชีวิตบั้นปลายสดใสใช้ดุจดาว
การปลอบของยายคำมูลก็จะใช้
ช้างพังสี่ยาย
ตัวครับสัมผัสไปที่ยายมาลี
ยิ้มแย้มคลายสุขไม่
ยายมาลีจะยอมให้ยายคำมูลยายเดียวกับสัมผัสตัว ถ้ายายคูณเข้ามาสัมผัสยายคำแพงเข้ามาสัมผัสยายมาลีจะไม่ยอม เมื่อยายรู้ว่ายายปลอดภัยแล้วไม่มีใครมารบกวนแล้วยายก็จะ เริ่มทำกิจกรรมกิจวัตรของยาย หักกิ่งไม้มาปัดตัว เท้าก็อาจจะเริ่มเตะดินเตะฝุ่นเล่นครับ เดี๋ยวคูณน่าจะไปที่เรือนอาหารจุดตรงนั้นครับ หรือไม่ก็อาจจะกลับมา แต่ถ้าอยู่ตรงนี้ครับน้องควานก็อยู่ตรงเรือนอาหารกำลังต้มผลไม้ต้มอาหารให้ยายอยู่ครับก็จะเห็นก็ ถ้าเกิดยายทะเลาะกันแบบเยอะๆงอนกันแบบเยอะๆยาย ไม่ไปไหนสักทีน้องควานก็จะมาแยกยายออกจากกัน สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมช้างพังสี่ยาย ช่วยส่งกำลังใจมาให้กับช้างพังสี่ยายได้ครับด้วยการกดปุ่มขอบคุณใต้คลิปนี้ครับปุ่ม Super Thanks ดูวิดีโอของช้างพังสี่ยายแล้วไม่กดข้ามโฆษณาเป็นกำลังใจให้กับช้างพังสี่ยายในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ผมเจริญเชิญชมต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า
แรงโอยตัวฝนดินเป็นสำราญต้นไม้เป็นเพื่อนผ่านวันชราสิยายรังสาแม้ยามลาหัวใจพาเดินทางแสนภักดี
ช้างพังสี่ยายสวัสดีครับ